สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะ ลงคลิปค่อนข้างจะบ่อยนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนฟ้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรที่ รอที่จะปลูกพืชนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกแจ้งเตือนในส่วนของ พายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 15-16 เมษายนนี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ มีการออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่สีแดงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ เป็นจังหวัดไหนบ้างในส่วนของโอกาสที่จะเกิด ฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตก แล้วก็ ลมกระโชกแรงนะครับ มาดูลักษณะสภาพอากาศวันนี้นะครับ วันนี้ก็คือ ช่วงสงกรานต์วันที่2นะครับ วันที่ 14 เมษายนจะเห็นว่ามีหย่อมดูจากแผนที่อากาศนะครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือมวลอากาศร้อนนะครับ มวลอากาศร้อนปกคลุมประเทศไทยอยู่นะครับ โดยเฉพาะช่วงตอนบนของภาคนะครับ จะเห็นว่า ความกดอากาศต่ำ106 1,600นะครับ 1,600 เมกะพาสคาลเนี่ยก็จะเป็นความกดอากาศที่ก็คืออากาศร้อนครับ ตัว L คือสัญลักษณ์ที่ทำที่พูดเป็นภาษาเราทั่วไปคืออากาศร้อนนะครับ จะเห็นว่าตัวหย่อม L กลางๆอยู่กลางประเทศนะครับ แถวภาคเหนือนะครับ ส่งผลให้บริเวณนี้อากาศร้อนนะครับ ในขณะที่รอบๆก็หย่อม 1,800 นะครับ ก็ปกคลุมอยู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ประเทศไทยก็ อากาศจะร้อนนะครับ ร้อนแบบอบอ้าวนะครับ นี่คือสภาพอากาศช่วงนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหย่อมตัว A ตัว H นะครับ 112 นะครับ 110 อยู่ด้านขวามือเนี่ยก็จะเริ่มแผ่ลงมานะแผ่ลงมาถึงประเทศไทยนะครับ ทำให้เกิดแนวปะทะนะครับ เกิดแนวปะทะ ระหว่าง หย่อมตัว L เนี่ยกับหย่อมตัว H หรืออากาศร้อนนะครับ ตัว L ก็คืออากาศ ร้อนครับ ตัว H ก็คืออากาศเย็นนะครับ เข้ามาปะทะกันทำให้เกิดลักษณะฝนฟ้าคะนองลมแรงนะครับ นั่นคือการเกิดลมนะครับ เมื่ออากาศร้อนกับอากาศเย็นมาปะทะกันทำให้เกิด ลมนะครับ ยิ่งผลต่างของอุณหภูมิ ร้อนกับเย็นมากขนาดไหนก็เกิดฝนตก เกิดลมแรงขนาดนั้นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของสภาพทั่วไปของประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ ก็ลมที่พัดเข้ามาก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือเป็นลมที่พัดเอาความชื้นเข้ามาในขณะที่ ประเทศไทยก็กำลังร้อนนะครับ ก็เลยกลายเป็นร้อนชื้น แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเมฆส่วนใหญ่นะครับ มีเมฆเป็นฟ้าหลัวปกคลุม เกือบทั้งประเทศนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับ จะแดดก็ไม่แดด 100% นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคืออุณหภูมิเนี่ยสูงมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปนะครับก็จะเกิดในส่วนของ มวลอากาศเย็นมาปะทะนะครับทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่15เมษายนกับ16เมษายนก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะครับ ก็จะมีวันที่15ก็จะมีภาคอีสานก็จะมีเลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับนี่คือพื้นที่ที่ออกแจ้งเตือนทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าพื้นที่ไหนบ้างที่เสี่ยงมากก็คือสีแดงนะครับแล้วก็พื้นที่ไหนสีเหลืองนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดนะครับจะสังเกตว่าตะวันออกนี่เจอทุกรอบนะครับรอบไหนก็มีฝนครับ ภาคเหนือก็มี วันที่16นะครับวันที่15นี่มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกวันที่16นี่ภาคเหนือก็ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาและบุรีรัมย์นะครับ ส่วนภาคกลางนะครับก็จะได้รับผลกระทบในวันที่16นะครับจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรี ราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรปราการ นครปฐมแล้วก็รวมทั้งกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับฝนฟ้าคะนองนะครับ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ นี่คือจังหวัดที่ได้รับผลกระทบในส่วนของพายุฤดูร้อนรอบนี้นะครับ15-16นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูไปแยกตามโซนสีนะครับไปแยกตามโซนสีตัวนี้เป็นไฮไลท์นะครับที่ แยกตามโซนสีนะครับ ว่าจังหวัดไหนมีโอกาสเสี่ยงสูงมากนะครับ จังหวัดที่เสี่ยงสูงในภาคอีสานสีแดงแจ๋นะครับสีแดงย้ำว่าสีแดงก็คือ มีจังหวัด บึงกาฬนะครับบึงกาฬอยู่ริมสุดเลยบึงกาฬนครพนมนะครับ บึงกาฬกับนครพนมนี่อยู่ริมสุด2จังหวัดแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ศรีสะเกษนี่มีอุบลนะครับตรงนี้อุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับเป็นอีสานใต้นะครับมีอีสานบนสุดนะครับอีสานใต้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีอีสานกลางก็คือนครราชสีมาบางส่วนนะครับนครราชสีมา ชัยภูมิและขอนแก่นนะครับนี่นครราชสีมาชัยภูมิแล้วก็ขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีบุรีรัมย์ด้วยนะครับอีกจังหวัดหนึ่งนะครับนี่คือโซนสีแดงของภาคอีสานนะครับจะสังเกตว่า ครอบคลุมอีสานใต้เกือบทั้งหมดแล้วก็อีสานเหนือ ที่ติดชายแดน ประเทศลาวแม่น้ำโขงฝั่งนู้นนะครับนี่คือสีแดงแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีสระแก้วกับจันทบุรีนะครับที่มีโอกาสเสี่ยงสุดสีแดงในช่วงวันที่15เมษายนนี้นะครับ ไปดูสีเหลืองบ้างนะครับสีเหลืองก็จะมี ครอบคลุมทั้งหมดของภาคอีสานนะครับ ไม่สีแดงก็เหลืองนะครับรอบนี้อีสานน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละพี่น้องที่รอปลูกพืชอยู่แถวภาคอีสานก็ น่าจะใกล้เคียงสุดแล้วนะครับรอบนี้มีเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์สกลนคร มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดและมหาสารคามนะครับ นี่คือโซนสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ตะวันออกก็จะมีปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราและตราดนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ นี่คือในช่วงของวันที่15นะครับ พอเป็นวันที่16นะครับ ก็เลื่อนมาด้านตะวันตกของประเทศมากขึ้นนะครับชิปไปด้านเหนือแล้วก็เลื่อนมาด้านตะวันตกนะครับ ก็จะมี ภาคเหนือสีแดงนะครับ เสี่ยงภัยสูงสุดนะครับ ก็มีตากมีเพชรบูรณ์นะครับ อีสานก็เหลือนครราชสีมานะครับส่วนภาคกลางก็ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรีนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีและชลบุรีนะครับ นี่คือสีแดงสุดนะครับในช่วงวันที่16นะครับ ส่วนสีเหลืองก็มีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยและกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ ภาคอีสานก็มีเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามและบุรีรัมย์นะครับ ส่วนภาคกลางก็จะมี นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนครสวรรค์สมุทรปราการสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็ สุดท้ายภาคตะวันออกที่เสี่ยงสีเหลืองก็คือระยองและตราดนะครับ ก็เป็นพื้นที่2วันนะครับที่ มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีแดงก็ระมัดระวังในเรื่องของลมแรงไว้นะครับอาจจะเกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนหรือว่าป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่เสาไฟฟ้าได้นะครับในส่วนของ พื้นที่สีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองก็ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะเสี่ยงเหมือนกันเนื่องจากว่าในส่วนของ ลักษณะของ ลมในช่วงนี้จะมีความแปรปรวนสูงนะเพราะฉะนั้นก็จะ error จากสีเหลืองก็อาจจะกลายเป็นสีแดงไปได้นะครับสีแดงอาจจะกลายเป็นสีเหลืองได้นะครับเนื่องจากว่าลักษณะ สภาพอากาศช่วงนี้อากาศร้อนนะครับทำให้การพยากรณ์ค่อนข้างจะ error ระดับหนึ่ง ก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับเท่าที่ผ่านมาก็คือมีฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากในส่วนของทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับ นี่ก็ดูนี่เป็นในส่วนของโมเดลฝนนะครับที่จะเกิดซึ่งนำเสนอไปแล้วนะครับ15 เมษายนกับ16นะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนกระจายไปทั่วนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ